มาดูวิธีการรีดชุดเดรสที่มีแขนระบายแบบนี้ แล้วก็มีรอยต่อ 3 ท่อนแบบนี้เลยค่ะ และรอยต่อเนี่ยเป็นช่วงสม็อกด้วย เขาจะสม็อกเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการรีดแบบไหนกัน วันนี้ต้องการให้สม็อกเนี่ยมีความพองค่ะ เราจะไม่รีดสม็อกแบนค่ะ เดี๋ยวมินจะทำให้ดูว่าเราจะรีดยังไงค่ะ เวลาเราเริ่มรีดสังเกตไหมคะ มันจะมีสาบอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็สาบไม่เรียบร้อย ให้เรารีดสาบก่อนค่ะ เวลาเรารีดสาบปุ๊บให้เราเปิดสาบออกมาแยกจากตัวเสื้อไปเลยค่ะ จะไม่กดสาบเข้าไปที่เสื้อค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอะรอยโพ้งของจักรเนี่ยมันก็จะไปปรากฏรอยที่เสื้อนั่นเองค่ะ ตามสเต็ปที่มินชอบทำเลยก็คือมินไม่ชอบให้ปรากฏร่องรอยอยู่บนเสื้อผ้าค่ะ มินก็จะเลือกดึงสาบออกมาแล้วก็รีดแยกต่างหากแบบนี้ก่อนค่ะ รีดในช่วงของรอยโพ้งก่อนค่ะ เพราะว่ามันม้วนม้วนม้วนขึ้นไปเลยเวลาเราซักค่ะ หลังจากที่รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามากดช่วงตะเข็บคอค่ะ เวลากดช่วงตะเข็บคอค่ะ เราก็จะเหมือนกับว่าเราเขย่งกระดกก้นเตารีดนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ก้นเตารีดเนี่ยไปกดรอยที่เป็นรอยโพ้งนั่นเอง จะได้ไม่ปรากฏร่องรอยของรอยสม็อกเนี่ยไปที่หน้าของเสื้อค่ะ ให้ค่อยๆเลาะไปแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นชุดเดรสและก็ยาวแบบนี้ให้เราจับม้วนขึ้นมาแบบนี้เลย ไม่ต้องแบบดึงยาวไปนะคะ เราจะรีดชุดไหน เราจะรีดส่วนไหน แล้วก็ม้วนส่วนที่ไม่ต้องการขึ้นมา มันจะได้ง่ายต่อการจับนั่นเองค่ะ เมื่อเรารีดช่วงคอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหู ช่วงหนวดค่ะ ที่เอาไว้มัดเสื้อค่ะ เก็บให้หมดเลยนะคะ เล็กๆแบบนี้เราก็ต้องรีดนะคะ มันจะได้ เรียบทุกๆส่วนของเสื้อผ้าที่มีค่ะ พอเรารีดเสร็จแล้วทีนี้เราจะต้องมารีดแขนและแขนอันนี้มันจะเป็นแขนระบายค่ะ แล้วเขาก็จะเย็บมาแบบนี้เลย ให้เราวางไปกับโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฉีดเป็นสเปรย์รีดเรียบลงไปค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆรีดไปค่ะ สังเกตดูลักษณะระบายมันจะเป็นช่วงเหมือนวงกลมอะค่ะ มินก็จะใช้แผ่แบบนี้เลย แล้วก็รีดไปเลยค่ะ รีดตามทรงของผ้านะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรีดผ้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ค่อยๆเลาะไปแบบนี้ค่ะ มือด้านขวาเราก็ใช้เตารีดรีดไปเลยค่ะ แล้วมือด้านซ้ายเราก็ค่อยๆพยุงผ้า แล้วก็เหมือนกับว่าจัดระเบียบนำร่องเตารีดไปก่อนเลยค่ะ ต่อมาเรามารีดช่วงตัวค่ะ มันมีเป็น3ท่อนค่ะ เราก็จะต้องแบ่งออกเป็นท่อนๆค่ะ รีดทีละท่อนเลย ให้เราใช้วิธีการรีดแบบนี้ อันนี้ช่วงสม็อกด้านบนค่ะ มินจะยังไม่ได้รีดกดไปที่สม็อกค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้สม็อกมันแบนเรียบไปเลยค่ะ เราจะไม่กดให้มันแบนลงไปนะคะ ช่วงสม็อก ช่วงรักแร้อย่าลืมด้วยนะคะ หลายๆคนเนี่ยเห็นว่าบางทีมันหลบสายตาก็ไม่ต้องรีดหรอกรีดไปเถอะค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปยกเสื้อยกแขนบ้างอะไรบ้างมันจะได้เห็นว่ามันเรียบทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ช่วงลำตัวค่ะ ค่อยๆแบ่งรีดค่ะเวลาเสื้อผ้าเนี่ยนะเวลาเราแบ่งรีดแบบนี้มันจะทำให้เราจับง่ายแล้วก็ไม่ทำให้เวลาเรารีดแล้วก็ยับอีกแล้วเนี่ยแหละค่ะสำหรับวิธีการแบ่งผ้าแล้วก็การจัดการรีดเนี่ยเป็นโซนๆแบบนี้จะทำให้ผ้าของเราอะเรียบแล้วก็เรียบเลยค่ะไม่รีดไปแล้วแล้วก็กลับมายับอีกแล้วทีเนี้ยมันก็จะจบปัญหาที่รีดด้านบนยับด้านล่างรีดด้านล่างยับด้านบนรีดซ้ายยับขวามันก็จะจบปัญหาตรงนั้นไปเลยค่ะเรียบแล้วก็คือเรียบเลยเนาะแล้วก็ใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเรียบค่ะผ้าชนิดนี้มันเป็นผ้าเนื้อแข็งค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้สเปรย์รีดเรียบมันจะเรียบได้ทนค่ะ ทีนี้มาเป็นช่วงสม็อกช่วงกลางแล้วค่ะทีนี้ช่วงสม็อกช่วงกลางเนี่ยมินบอกว่ามินต้องการที่จะให้ช่วงสม็อกเนี่ยมันพองให้ใช้มือด้านซ้ายเห็นมือด้านซ้ายของมินไหมคะมินจะดึงมาเลยค่ะดึงผ้าให้ตึงพร้อมกับเรารีดดันไปเลยค่ะมินทำให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่มินใช้มือด้านซ้าย ของมินดึงค่ะดึงตรงช่วงหัวเสื้อค่ะดึงตรงช่วงคอเสื้อเห็นไหมแล้วก็ใช้เตารีดค่อยๆแหย่ไปในช่วงรอยสม็อกเราจะไม่รีดทับไปที่รอยสม็อกค่ะถ้าหากเราต้องการความพองนะแต่ถ้าคนไหนไม่ต้องการความพองก็รีดกดทับไปได้เลยค่ะ นี่อันนี้ก็คือวิธีการรีดให้พองค่ะ เราจะแหย่ไปในช่วงรอยของสม็อกค่ะแล้วก็ใช้มืออีกหนึ่งด้านจับเอาไว้ยกนิดหน่อยค่ะ ยกประมาณสัก45องศาแบบนี้ค่ะยกให้มันเผินขึ้นมาจากหัวโต๊ะรีดผ้านิดหน่อยค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยรีดช่วงนี้ง่ายขึ้นแหย่ขึ้นไปในช่วงรอยของสม็อกนั่นเอง รีดลูดไปที่ตรงปลายของตะเข็บเสร็จเรียบร้อยก็รีดดันขึ้นไปอันนี้จะเป็น ด้านข้างค่ะ ลักษณะการรีดของมินอันนี้จะเป็นการรีดไอน้ำผสมกับพอฉีดไอน้ำไปแล้วจากเตารีดแล้วก็รีดด้านทับไปเลยค่ะก็จะรีดแบบนี้ แล้วก็ฉีดสเปรย์ร่วมด้วยค่ะผ้าชนิดนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นสเปรย์รีดผ้าเนี่ยมันจะเรียบทนค่ะเวลาสังเกตดูเวลาใครที่รีดผ้าชนิดนี้ถ้าเกิดว่ารีดไปแล้วแล้วเอาไปแขวนแล้วผ้ามันก็เหมือนกับว่ามีริ้วริ้วริ้วของการที่เหมือนกับมันคืนตัวนะคะเพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีการรีดด้วยการใช้สเปรย์รีดผ้าเรียบนั่นเองค่ะอันนี้จะช่วยลดผ้าคืนตัวนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าผ้ามันแข็งมากๆเลยก็ให้เราเนี่ยฉีดน้ำนำร่องไปก่อนอันนี้ก็ย่อมทำได้เช่นกันค่ะใช้ร่วมกันได้เลยมันจะทำให้ผ้าอ่อนนิ่มแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรีดง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ค่อยๆรีดแบบนี้ เวลาจับนะคะให้จับแบบนี้ค่ะเห็นมินจับไหมคะ เราจับแบบนี้จะทำให้ผ้าเนี่ยไม่ยับถ้าเกิดว่าเราจับแบบนี้โดยที่เราไม่ไปกดใยผ้าผ้าก็จะไม่ยับสังเกตที่มินจับไหมคะจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่ะหนีบผ้าขึ้นมาค่ะ ค่อยๆรีดค่ะ อย่าลืมจ้ำปลายด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมการจับของมินก็จะจับแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปฝึกจับผ้ากันดูนะคะ หลายคนเนี่ยก็พลาดเหมือนกัน เวลารีดผ้าเนี่ย เวลารีดไปแล้วเรียบก็จริง แต่อีกช่วงรอยจับนี่แหละทำให้ผ้าเนี่ยยับอีกแล้ว เป็นรอยอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจับเราใช้วิธีการหนีบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โดยที่เราจะไม่หนีบแบบพับรีดผ้านั่นเองค่ะ เห็นไหมใช้มือหนีบขึ้นมาแบบนี้เลย เนี่ย แต่ช่วงนี้ก็จะรีดง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะมีช่วงให้เราจับด้วยเห็นไหมคะ ค่อยๆจัดระเบียบแบบนี้นำร่องมือซ้ายจัดระเบียบนำร่องแล้วมือขวาก็รีดตามไปเลยค่ะ ค่อยๆรีดไปค่ะ ให้รีดวนไปแบบนี้ให้รอบทั้งตัวเลยค่ะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีเสื้อผ้าตัวไหน หรือว่าต้องการให้สม็อกมีความพองหรือว่าผิว ก็ถ้าอยากใช้วิธีนี้ก็ลองเอาวิธีของมินเนี่ยลองไปปรับใช้ดูนะคะ แรกๆเนี่ยการรีดผ้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนเลย แต่ถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยหรือทำเป็นประจำเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวของมินเองเนี่ยมินเป็นคนที่รีดผ้าไม่เก่งค่ะ แล้วก็รีดผ้าไม่ด้วย แต่ตอนนี้ก็คือมาเปิดร้านซักรีดได้ก็เพราะเริ่มจากการเรียนรู้แล้วก็ฝึกทำค่ะพอทำมากๆเข้ามันก็เริ่มคล่องนั่นเองค่ะ ที่ทุกคนเห็นว่าทำไมมินถึงรีดผ้าคล่อง ก็เพราะว่ามินเจอผ้าหลายรูปแบบ แล้วก็เวลารีดเนี่ยก็คือจะไม่คิดว่า ปล่อยมันเถอะรีดไปเถอะยังไงก็ใส่ใส่ไป เพราะฉะนั้นความถูกต้องแล้วก็ความต้องการของลูกค้าเนี่ยมินจะต้องทำตามทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจแล้วก็พอใจในผลงานที่มินทำออกไปค่ะ และสำหรับแม่ๆคนไหนที่มีเสื้อผ้าแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการรีดเนี่ยแม่ๆก็จะรู้ว่าเวลาเราซื้อเสื้อผ้ามาแต่ละรูปแบบเนี่ยเราก็จะสนุกกับการแต่งตัวนั่นเอง เพราะว่าเราสามารถจัดการทั้งซักทั้งรีดเนี่ยเราทำได้ทุกรูปแบบ ฉะนั้นเวลาเราซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเราจะไม่มีขีดจำกัด หลายๆคนเนี่ยเวลาซื้อเสื้อผ้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบเนี้ยฉันไม่ซื้อเพราะว่าฉันไม่อยากรีด แบบนี้ไม่ซื้อเพราะว่ารีดยาก ทั้งๆที่ตัวเองอยากใส่